เรียกได้ว่าสมการรอคอยเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ต คิมจุนซู 2022 Concert Dimension Tour in Bangkok ซึ่งก็ถือเป็นการคัมแบ็กจัดโชว์ในไทยรอบ 6 ปีของคิมจุนซู หรือว่าเซียจุนซู อดีตสมาชิกวงตงบังชิงกินะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ JYJ ผู้ถูกยกเป็นหนึ่งในศิลปินเสียงดีมีพลัง และก็ฝีไม้ลายมือไม่มีตกตลอดการคร่ำหวอดในวงการเพลง K-POP มาเกือบ 20 ปีเลยค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีเมื่อวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งแฟนๆ ของคิมจุนซูในไทยนะคะ หลากรุ่นต่างวัย โดยตัวเลขสูงสุดนั้นเป็นแฟนคลับรุ่นใหญ่วัย 60 ปีเลยแหละค่ะ พร้อมใจกันตบเท้าเข้าร่วมชมโชว์นี้กันเต็มความจุ ไม่นับรวมแฟนเพลงจากนานาชาตินะคะ เนื่องจากคิมจุนซูเลือกไทยเราเป็นจุดหมายแรกของการเดินสายทัวร์นอกบ้านเกิด และก็ยังเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้จัดโชว์นี้ด้วยแหละค่ะนอกจากเพลงฮิตจะมาแบบจัดเต็มทั้งเพลงช้าอวดพลังเสียง แล้วก็เพลงแดนซ์ที่เด่นทั้งลีลาปล่อยสเต็ปสุดร้อนแรง และน้ำเสียงอันคงที่ไม่มีตกท่ามกลางโปรดักชันแสงสีเสียงจัดเต็มแล้ว ยังมีช่วงเวลาพิเศษตามใจแฟนๆ อย่าง Genie Time เปิดโอกาสให้กับแฟนผลงานนั้นสามารถขอพรตามที่ปรารถนาได้ พูดได้เลยว่างานนี้นะคะแฟนๆ ของคิมจุนซูเนี่ยฟินหูเคลือบทองคำกันไปเลยนะคะ กับเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ และก็ความน่ารักเป็นกันเองของหนุ่มคนนี้ไปตามๆกันค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ